โอเค พี่ได้ทำตารางทำงานให้ อ่ะ ใครที่อยากทำทั้งวัน อ่ะ พี่ก็มีเหมือนตารางเวลาว่า เออ เช็คเวลานี้นะ จะดี เช็คเวลานี้นะ เช็คเวลานี้นะ อันนี้เวลาที่คนอยากทำทั้งวัน โดยที่เราไม่ต้องมานั่งจ้องหน้าคอมทั้งวัน ก็คือเราจะเหมือนเราเซต เอ่อ เซตเวลาให้กับตัวเองอะเนาะ เออ เหมือนเรากินข้าวเงี้ย กินข้าวเช้ากลางวันเย็นใช่ไหม กินข้าวสามมื้อ ถ้าเราทำตามเวลานี้บ่อยๆ ร่างกายเราก็จะจำได้ว่า เอ้ย เวลานี้เราเช็คกราฟนี่หว่า เวลานี้เราเช็คกราฟนี่หว่า มันก็จะเหมือนกัน แต่เวลาที่พี่จะให้ทำจริงๆ คือ อันนี้พี่เปลี่ยน เปลี่ยนเวลานิดนึงนะ คือห้าโมงเย็น อ่ะ เปลี่ยนนิดนึงให้ ให้เริ่มทำที่ห้าโมงเย็น บางคนเริ่มหกโมงก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่บางคน ถ้าบางคนไม่มีเวลาก็ให้เริ่มห้า หกโมงเย็น แต่พี่เปลี่ยนเป็นห้าโมงเย็น ให้เริ่มที่ห้าโมงเย็นที่เมืองไทยนะ โอเค อันนี้ <coughs> ให้เปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวพี่ส่งกราฟนี้ให้ ถ้าเกิดใครต้องการ เดี๋ยวพี่ส่งให้ใหม่เนาะ อ่า ตอนแรกพี่เริ่มหกโมงเย็น แล้วไปถึงเกือบเที่ยงคืน บางวันก็ไม่ถึง บางวันก็ถึงแล้วแต่ อ่า บางครั้งก็ถึง เอ่อ ห้า ห้าทุ่มมั่ง สี่ทุ่มมั่ง อ่า เนาะ คือช่วงเวลาเนี้ยแหละที่พี่ต้องการให้ทำ อ่ะ ช่วงเวลาอื่นถ้าคุณอยากทำอันนี้แล้วแต่คุณ แต่ช่วงเวลาที่พี่ต้องการให้ทำจริงๆ คือห้าโมงเย็นไปเกือบถึงห้าทุ่ม อ่ะ โอเคจ้ะ นี่คือเวลาที่ต้องการให้ทุกคนทำจริงๆ เวลาที่มันทำเงินจริงๆ โอเคจ้ะ ขอบคุณมาก โชคดีค่ะ บ๊ายบาย